สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ แปลงนี้นะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นรีสอร์ทสวยหรูหราดูดีค่ะ พื้นที่กว้างด้วยนะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับท่านที่รักธรรมชาติต้องการความสงบร่มเย็นและเป็นส่วนตัวนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่านอยู่บนที่ดินขนาด 138 ตารางวา 2,999,999 บาทต่อรองได้นะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว และมีเนื้อที่เหลือๆบริเวณรอบบ้านนะคะ กว้างขวางมากๆค่ะทำประโยชน์ใช้สอยกันได้สบายเลยค่ะ ค่าโอน ค่าภาษีคนละครึ่งนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านและที่ดินอยู่บ้านเลขที่ 332 หมู่ 4 ตำบลแม่วะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ ห่างประมาณ 12 กิโลเมตรด้วยกันนะคะ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียน โลตัส โรงพยาบาล สถานีตำรวจ สำนักงานที่ดิน สถานีขนส่งนะคะ และเจ้าของยังแถมโรงเรือนขนาดใหญ่สำหรับทำธุรกิจขนาดย่อมให้ด้วยนะคะทุกท่าน พร้อมกับแท้งเก็บน้ำสำรอง 1 แท้งนะคะ ท่านใดสนใจบ้านและที่ดินแปลงนี้ท่านติดต่อนัดชมพื้นที่กันได้ค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าค่ะ เพื่อที่ทางด้านผู้ขายจะได้รอ standby คอยเปิดบ้านให้ท่านรับชมภายในนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ